ชาวบ้านหนองพวาปะทะคารมเดือดหวิดวางมวยกับสสระยองปมกล่าวหาปล่อยรถขนกากสารเคมีกลับคืนโรงงาน เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีรถบรรทุกขนกากอลูมิเนียมดรอสจากบริษัทวินโปรเซสจกหมู่สี่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ไปกำจัดที่บริษัทเมทัลคอมจกอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีถูกชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวถือป้ายประท้วงไม่ให้ขนลงจากรถเรียกร้องให้นำกลับระยองภายในเวลาสองวันนั้น กระทั่งช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีมีชาวบ้านหนองพวาได้นำรถมาปิดทางเข้าโรงงานจนมั่นใจแล้วว่ารถขนกากอลูมิเนียมดรอสจะไม่ถูกนำกลับคืนโรงงานจึงแยกย้ายกันกลับ กระทั่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีรถขนกากอลูมิเนียมดรอสสามคันเดินทางมาถึงหน้าโรงงานก่อนจะเลี้ยวเข้าประตูโรงงานไปซึ่งเป็นจังหวะที่นายชุติพงษ์พิภพพินโยสสระยองนายอำนาจออมสิริเลขานุการนายกอบตบางบุตรเดินทางมาถึงหน้าโรงงานพอดี เมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่ามีรถขนกากสารเคมีกลับมาจากโรงงานในจังหวัดชลบุรีกลับคืนเข้าไปในโรงงานวินโปรเซสนางสาวผ่องพันธ์เจริญโรมกำนันตำบลบางบุตรจึงนำชาวบ้านไปหน้าโรงงาน ปะทะคารมกับนายชุติพงษ์สสระยองกล่าวหาว่าปล่อยให้รถขนกากสารเคมีเข้าไปในโรงงานต่างฝ่ายต่างโวยวายเสียงดังจนหวิดวางมวยกันเกิดขึ้นจนกระทั่งมีการห้ามปรามกันจึงเย็นลง ก่อนที่จะมีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายเพื่อหาข้อสรุปกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพรุ่งนี้